ตอนนี้เฮาอยู่ที่หาดมโนภิรมย์ จังหวัด มุกดาหารนะครับเป็นเขตรอยต่อฟังทางพุ่นกับสปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อพุ่น มื้อนี้เฮามาเที่ยวที่มุกดาหารครับมาเที่ยว แม่น้ำโขง อันนี้แม่น้ำโขงรถนี่เบิ่งเข้าสู่หาดทรายแล้วครับ อันนี้มองตื้นๆก็สิมีเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็น้ำยังไหลอยู่เด้อครับนี่ น้ำก็ยังไหลอยู่ครับนี่ น้ำโขงยังไหลอยู่เลยนะครับนี่ อันนี้ก็สิมี พวกซุ้มต่างๆนะครับซุ้มมุ้งหญ้าคาเป็นเตียงแค่ให้สำหรับให้เฮาเซาเบิ่งภาพมุมกว้างจักหน่อย ผมคิดว่าอยู่นี่หลายร้อยซุ้มนะครับคันว่าเป็นพันซุ้ม โอ้ยาวเป็น1 กิโลพุ่นละครับยาวหลักเป็น1 กิโลพุ่นละ หลากหลายบรรยากาศครับ ลงไปเล่นน้ำโขงน้ำกันนะครับ กสิมีเป็นการจองนะครับเป็นซุ้มไผซุ้มมันแล้วก็ มี คนคอยบริการนะครับอยู่แถวไผแถวมัน ก็สิมีหมายเลขเบอร์ซุ้มต่างๆไว้นะครับแล้วก็มีผู้คอยบริการบ่ว่าสิเป็นอาหารเครื่องดื่ม น้ำโขงก็ไหลแห้งอยู่ด้วยครับตอนนี้ก็ถือว่า มาถึงแล้วมาถึงแล้วครับ มาถึงซุ้มตัวเองแล้ว โอ้ มาถึงข้างล่างเลยนะครับมาถึงข้างล่างเลย บรรยากาศดีมากนะครับ มีห่วงยางให้เซา มีบานาน่าโบ๊ท นะครับปุ่นครับบานาน่าโบ๊ท นะครับ เป็นฝั่งลาวเลยเด้อพี่น้องปุ่นฝั่งทางปุ่นครับเป็นเขตแดนลาวแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปดูป้ายนิดนึงนะครับตอนนี้น้ำกับประมาณ นะครับน้ำประมาณเพียงขาเข่านะครับกับบ่เลือกแห้ง น้ำก็ถือว่าใสดีครับ เพิ่นบอกว่าห้ามลงเล่นน้ำเกินเขตทุ่นหรือธงแดงอย่าปล่อยให้เด็กลงเล่นน้ำตามลำพังเพราะว่า นะครับคนมาเล่นหลายมีบานาน่าโบ๊ทให้เซานี่ครับ ยังมีพวกจอกพวกแหนลอยมาอยู่ครับนี่ ลอยมาน้ำเนาะนะครับ มีเรือให้เช่าเรือยางให้เช่านะครับ ก็บรรยากาศนาเรียนครับมื้อนี้นาเรียนบรรยากาศดีครับลมก็แรง ตอนนี้คุณฟ้าใสกำลังลงแล้วครับกำลังจะเล่นแล้ว พอเอาได้ลูกมันบ่เลิกเล่นลอยเล่นรถ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดี ลมสวยสวยเลย มีสไลเดอร์หน่อยนะครับสไลเดอร์หน่อย20 บาทครับ สั้นๆจะก็20 บาทเล่นจนเมื่อย ถือว่าเป็น จุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งครับ ที่หลายๆคนมาท่องเที่ยวกัน มาเล่นน้ำกันโอ้ เยี่ยมเยี่ยม มีฝรั่งมาเล่นน้ำด้วย อันนี้เป็นอำเภอเมืองหมอนะ ฮะ อำเภอหว้านใหญ่ อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร ครับบรรยากาศดีครับพี่น้องถือว่าหนามาเที่ยวหนามาเล่นครับพาลูกพาหลานมาเล่นสำหรับผู้อยู่ใกล้นะครับหาดมโนภิรมย์ วิวสวยครับวิวสวยพาลูกพาหลานมาเล่น สวยงามมากครับ เอา ถือว่าเป็นการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวหม่องท่องเที่ยวอีกหม่องนึงก็แล้วกันนะครับมีเรือยางมีห่วงยาง มีบานาน่าโบ๊ทนะครับก็สนุกสนานครับแต่ก็มีคนดูแลเป็นสิมีคนดูแลความปลอดภัยอยู่เป็นจุดๆนะครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังสิขึ้นบานาน่าโบ๊ทครับขึ้นได้6คนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เที่ยวละ300 บาทเด้อนะครับที่สิขี่นะครับก็แล่นอยู่ประมาณ 4-5 รอบแล้วก็ รอบสุดท้ายเขาจะสิเทให้เฮาคว่ำเลยลงนะครับ ก็เป็นการสนุกสนานไปอีกแบบนึงครับแต่ว่าก็ ปลอดภัยอยู่นะครับเพราะว่ามีเสื้อชูชีพ แล้วก็น้ำแถวนี้ก็บ่ได้เลือกแห้ง ตอนนี้ก็สิมีคุณแม่ประกบท้ายอยู่ผู้นึงนะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีแต่คุณลูกสาว คุณลูกชายนะครับ ทีมงานครบพร้อมเลยนะครับ คุณเนเน่คุณนานามิแล้วก็คุณเคตะนะครับ เพื่อน4คนแล้วก็คุณฟ้าใสแล้วก็คุณแม่ฟ้าใสครับน้องพรทิพย์นะครับ นางสาวพรทิพย์นะครับ ตอนนี้กระทั่งเจ้าหน้าที่นะครับผู้ขับเจ็ตสกีกำลังนำเอาบานาน่าโบ๊ทออกจาก หาดนะครับ กสิแล่นประมาณ 4-5 รอบนี่แหละพี่น้องนะครับเนี่ยครับไปแล้วครับจวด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 พุ่นละครับพุ่นยาวไปแล้วครับพุ่นกลางโค้งพุ่นนะครับ <laughs> อันนี้พอได้ออกอันนั้นคนละขั้นคนละขั้น คันนี้กำลังสิออกครับ มนซื้อโนเซลไปแล้วครับบานนี้ทีมงานเฮา จวดครับเอาได้มาฮอดแล้วก็ได้ขี่เอาให้เต็มที่เลยนะครับ ข้างหน้าคือ เคตะนะครับแล้วก็ เนเน่แล้วก็นานามินะครับแล้วก็ฟ้าใสแล้วก็คุณแม่ฟ้าใสนะครับ ประกบท้ายไปแล้วครับจวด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  เอานะครับก็ถือว่าเป็นการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวให้พี่น้องเฮาอีกหม่องนึงนำคือกันนะครับ อันนี้ก็สิมีทุนนะครับมีธงแดงบอกว่าไม่ให้ออกไปเล่นเกินเขตนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประกาศอยู่เรื่อยๆนะครับว่าไม่ให้ออกเกินทุน สำหรับคลิปนี้ก็ส่วนพี่ส่วนน้องมาเล่นแม่น้ำโขงเย็นๆเนาะครับช่วงฤดูร้อนจังซี่